ถึงแม้ว่านักวิทยาศาสตร์และนักธรณีวิทยาจะยืนยันว่า ทวีปที่หายสาบสูญอย่างแอตแลนติสหรือทวีปมูจะไม่มีอยู่จริง เนื่องจากพื้นที่ขนาดใหญ่อย่างเช่นทวีปไม่สามารถจมหายหรือถูกทำลายให้หายไปได้ในระยะเวลาอันสั้น
แต่ก็มีนักโบราณคดีบางกลุ่มและคนทั่วไปอีกหลายคนที่เชื่อว่าทวีปมูนั้นเคยมีอยู่จริงและสูญหายไปตามตำนานครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและน้องๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nickymouth Channel ครับอยู่กับนิกอีกครั้งกับรายการประจำสัปดาห์อย่างรายการ The Dark File รายการที่จะพาให้ทุกๆคนไปพบกับเรื่องราวลึกลับที่รอการพิสูจน์เพราะเรื่องลึกลับเป็นเรื่องที่ทุกๆคน อยากรู้ ทำเพื่ออะไร แล้ววันนี้ครับเนื้อหานะฮะแน่นๆอีกเช่นเคยครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของทวีปที่หายสาบสูญไปในประวัติศาสตร์ของเราครับทวีปนี้มีชื่อว่าทวีปมูครับผมซึ่งทวีปนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นทวีปที่มีอารยธรรมที่เก่าแก่โบราณนานมากกว่าอารยธรรมของอียิปต์โบราณซะอีกและเป็นทวีปที่มีการถกเถียงกันว่าเป็นทวีปที่มีอยู่จริงและหายสาบสูญไปหรือว่าเป็นทวีปแค่ในจินตนาการของใครบางคนเท่านั้นวันนี้เราจะมาแกะรอยกันครับว่าทวีปมูนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่าแล้วก็หน้าตาของทวีปมูเป็นยังไงเนื้อหาในวันนี้รับรองว่าน่าสนใจอย่างแน่นอนครับถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเรื่องราวลึกลับแนวนี้เนี่ยสามารถกดติดตามไว้ได้นะจ๊ะแล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปในครั้งต่อไปของช่อง Nickymouth Channel นะฮะและถ้าหากว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเรามาแกะรอยทวีปมูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
แนวคิดเกี่ยวกับมู ทวีปที่หายสาบสูญไปนี้นะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกในผลงานของออกัสตัส เลอพลองจิออง ในปี 1825 ถึงปี 1908 ซึ่งออกัสตัส เลอพลองจิออง เป็นนักโบราณคดีและนักถ่ายภาพชาวอังกฤษอเมริกันที่มีชื่อเสียง ซึ่งผลงานที่โดดเด่นของเขาก็คือการศึกษาอารยธรรมโบราณของคาบสมุทรยูกาตัน ผลงานด้านงานเขียนของเขาก็มีออกมามากมายครับ แต่กลับไม่ได้เป็นที่ได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควรในสมัยนั้น แต่ก็ต้องยอมรับว่าภาพถ่ายของเขากลับกลายเป็นหลักฐานสำคัญสำคัญหลายอย่าง ในการศึกษาด้านโบราณคดี เนื่องจากเขาเป็นคนหนึ่งที่ศึกษาแล้วก็สนับสนุนลัทธิมายาที่เก่าแก่ที่สุด
ออกัสตัส เลอพลองจีออง ได้แปลหนังสือโบราณที่ชื่อว่า Popol Vuh ซึ่งเป็นหนังสือศักดิ์สิทธิ์ของชาวมายาโบราณนะครับที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับอารยธรรมยูกาตันซึ่งเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่กว่าอารยธรรมอียิปต์โบราณเขาอ้างว่ามีข้อมูลและบทความบางอย่างที่อ้างถึงทวีปโบราณและมีมาก่อนยุคของอารยธรรมกรีกและอียิปต์
หนังสือ Popol Vuh แปลว่า Book of the Community ความเก่าแก่ของหนังสือเล่มนี้แต่เดิมเนี่ยมันคือเรื่องราวที่ถูกเก็บรักษาไว้ด้วยปากเปล่า จนกระทั่งถึงช่วงปี 1550 ที่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรก โดยการถอดเสียงจากภาษาคิเช่ออกมาเป็นหนังสือโพเพอร์วู
ออกัสตัส เลอพลองจีอองได้รับแรงบันดาลใจจากชื่อของคำว่ามูเนี่ยมาจากผลงานเขียนของชาเลส เอเทียน เบลเซอร์เดอบองบอกที่ศึกษาเรื่องราวของอารยธรรมของชาวมายา และเชื่อว่าคำว่ามูเนี่ยมีความหมายที่ย่อมาจากคำว่าดินแดนที่จมอยู่ใต้น้ำเนื่องจากภัยพิบัติ พลองจีอองยังเชื่ออีกว่าทวีปมูเนี่ยเป็นทวีปที่จมหายไปใต้น้ำเนื่องจากภัยพิบัติพร้อมกับทวีปแอตแลนติสครับ
เรื่องราวของทวีปมูได้กลายมาเป็นเรื่องที่น่าสนใจจากหนังสือของเจมส์ เชิร์ชวาร์ดในปี 1926 ที่เขียนหนังสือชุดเกี่ยวกับทวีปมูออกมาเป็นชุดถึง 4 เล่ม ได้แก่ The Lost Continent Mu ในปี 1926 The Children of Mu ปี 1931 The Sacred Symbols of Mu ปี 1933 และ Cosmic Force of Mu ปี 1934 เชิร์ชวาร์ดอ้างว่าเมื่อย้อนกลับไปในช่วง 50 กว่าปีที่แล้วในขณะที่เขายังเป็นนายทหารในอินเดีย เขาได้ผูกมิตรกับนักบวชชาวอินเดียท่านหนึ่ง ซึ่งได้สอนภาษาโบราณให้กับเขา ทั้งที่ภาษาโบราณนั้นมีผู้สามารถอ่านได้เพียงแค่ 3 คนเท่านั้น นอกจากนี้นักบวชยังได้ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับดินแดนที่หายสาบสูญไปในครั้งนี้ด้วย และเมื่อหลังจากที่เขาสามารถเข้าใจในภาษาโบราณนั้นได้ เขาได้อ่านและศึกษาเรื่องราวในซากแผ่นจารึกโบราณแห่งนาอาคาร ซึ่งถูกบันทึกโดยใช้สัญลักษณ์และอักขระนากา ที่กล่าวถึงทวีปที่อันตรธานหายไปในมหาสมุทรแปซิฟิก แต่ข้อมูลเหล่านั้นก็ยังไม่สมบูรณ์ เนื่องจากแผ่นจารึกเป็นเพียงแค่เศษแผ่นจารึกจากแผ่นที่มีขนาดใหญ่กว่า เขาจึงได้ศึกษาเพิ่มเติมจากบันทึกของชนชาติโบราณอื่น ๆ และเชื่อว่าทวีปโบราณที่มีชื่อว่า Lemuria นั้นเคยมีอยู่จริง ก่อนที่มันจะจมหายไปในมหาสมุทรแปซิฟิก และยังคงเหลือไว้เพียงแค่เกาะน้อยใหญ่ เขาจึงออกเดินทางไปสำรวจยังพื้นที่ในบริเวณนั้น และได้พบหลักฐานชิ้นต่างๆ เช่น ซากกำแพงนันมาโตน ซากกำแพงที่เก่าแก่ขนาดใหญ่ของเกาะโปนเป ในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันตก กำแพงนี้มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นปริศนาทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับทวีปที่หายสาบสูญ เนื่องจากการสร้างกำแพงด้วยหินบะซอลต์ขนาดใหญ่ ที่นำมาเรียงต่อกันเป็นแท่งหินยาวๆคล้ายปริซึม หินแต่ละก้อนมีขนาดใหญ่แล้วก็น้ำหนักเฉลี่ยหลายตัน ความน่าทึ่งอยู่ตรงที่การเคลื่อนย้ายหินไปยังสถานที่ก่อสร้าง ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลมาก เนื่องจากไม่มีเหมืองในบริเวณที่ใกล้เคียง การก่อสร้างจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีระดับสูง ซึ่งไม่มีหลักฐานว่ามีสังคมแบบนั้นอยู่ในปัจจุบัน จึงเป็นไปได้ว่านี่อาจเป็นผลงานของสังคมสมัยเก่าที่ถูกทำลายลงไปอย่างรวดเร็ว เจมส์ เชิร์ชวาร์ดจึงสันนิษฐานว่านันมาโตนเป็นซากของ1ใน 7 เมืองของทวีปมูที่หายสาบสูญ หรือบริเวณหมู่เกาะมาเรียนาที่มีการค้นพบเสาหินขนาดใหญ่ที่เรารู้จักกันดีในชื่อของหินลาเต้ ซึ่งเกิดจากการแกะสลักด้วยหินอ่อน หินลาเต้เหล่านี้มีจำนวนมากแล้วก็หลากหลายขนาดตั้งแต่ 16 ฟุตจนถึง 25 ฟุต สิ่งที่น่าแปลกประหลาดนอกจากการก่อสร้างหินขนาดใหญ่นี้ได้นั่นก็คือ ในบริเวณนั้นไม่มีหินอ่อนเกิดขึ้นเลย
หมู่เกาะกิลเบิร์กและมาแชร์ ในหมู่เกาะนี้เนี่ยมีการค้นพบพีระมิดทรงผอมสูงนะครับ ซึ่งมีการประดับประดาไปด้วยเครื่องหมายแล้วก็สัญลักษณ์ที่เกิดจากแผ่นดินแม่ โดยที่นักโบราณคดีไม่ทราบว่าพวกเขาได้รับแรงบันดาลใจและต้นแบบมาจากที่ไหน
หมู่เกาะคิงมิลจะมีหมู่เกาะตาปิโตซึ่งเป็นหนึ่งในหมู่เกาะนั้น มีการค้นพบพีระมิดทรงผอมสูงแบบเดียวกันกับที่พบในหมู่เกาะกิลเบิร์ตและมาแชล
มูตามข้อมูลของเชิร์ชวาร์ดได้กล่าวไว้ว่าเมื่อ 50,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช มีมหาทวีปที่ชื่อว่า Lemuria ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก และทอดยาวไปทางตะวันออกและตะวันตก จากมาเรียนาไปยังเกาะอีสเตอร์ และทางเหนือใต้จากฮาวายไปถึงมาเกียอา ทวีปนี้มีขนาดใหญ่กว่าทวีปอเมริกาใต้ ประกอบไปด้วยผืนดินถึง 3 ผืนด้วยกัน ซึ่งถูกแบ่งแยกด้วยช่องแคบหรือทะเล
สภาพภูมิประเทศส่วนมากเป็นพื้นที่ราบเรียบ มีแม่น้ำกว้างใหญ่ มีเนินเขาแล้วก็อ่าวขนาดใหญ่ครับ สภาพโดยรวมเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ แผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์นี้ถูกตัดผ่านด้วยสายน้ำที่ไหลระเรื่อยเป็นลำธารแล้วก็มีแม่น้ำหลากหลายสาย ก่อให้เกิดเส้นสายของน้ำอันคดเคี้ยวที่ให้ความสวยงามอย่างประหลาด รอบๆเนินเขาที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้า รวมทั้งตัดผ่านทั่วทั้งที่ราบอันอุดมสมบูรณ์ พฤกษชาติอันงดงามได้ปกคลุมผืนแผ่นดิน และยังแต่งแต้มสีสันให้กับหมู่มวลต้นไม้ มีต้นปาล์มที่สูงสง่า และยังมีแม่น้ำที่ได้ทอดตัวออกเป็นทะเลสาบที่มีดอกบัวศักดิ์สิทธิ์นับหมื่นนับแสนดอกรายล้อมอยู่โดยรอบ ประดับประดาผิวน้ำที่เป็นประกายดุจอัญมณีหลากสีที่ล้อมรอบผืนน้ำสีเขียวมรกต เหนือแม่น้ำที่ไหลเย็นผีเสื้อปีกฉูดฉาดโบยบินอยู่ตามเงาของต้นไม้ ประชากรมีทั้งหมด 64 ล้านคน ดินแดนแห่งนี้งดงามราวกับเป็นสวรรค์บนพื้นโลก เนื่องจากมีอารยธรรมและวิวัฒนาการที่ก้าวหน้า ผู้คนถึงจะต่างเผ่าพันธุ์กันถึง 10 เผ่าพันธุ์ แต่พวกเขาก็สามารถอยู่รวมกันได้อย่างมีความสุขครับ เชื้อชาติที่โดดเด่นในแผ่นดินมูเห็นจะเป็นชนชาติผิวขาว ผู้ที่มีความงดงามเกินกว่าชนชาติใด เป็นผู้ซึ่งมีผิวพรรณสีขาวหรือสีมะกอก พร้อมด้วยดวงตากลมโตสีเข้ม และผมสีดำตรง นอกจากชนชาตินี้แล้วยังมีชนชาติกลุ่มอื่นอีกที่มีผิวพรรณแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง น้ำตาล หรือผิวสีเข้ม อย่างไรก็ตามไม่มีใครมีอำนาจเหนือใคร เพราะทุกเผ่าพันธุ์จะอยู่ภายใต้การปกครองเดียวกัน มีพระมหากษัตริย์หรือจักรพรรดิเป็นผู้นำที่ได้รับการคัดเลือกจากประชากร โดยจะมีชื่อที่มีคำนำหน้าว่า รา ทุกคนในอาณาจักรจะนับถือศาสนาเดียวกัน บูชาพระผู้เป็นเจ้าผ่านสัญลักษณ์และเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณ
ประชากรของมูนะครับส่วนมากจะเป็นนักเดินเรือ และพวกเขายังมีความสามารถทางด้านของสถาปนิก พวกเขาสามารถแกะสลักหินและก่อตั้งแท่งหินเนี่ยเป็นอนุสาวรีย์ต่างๆ ซึ่งในทวีปมูนี้มีเมืองที่สำคัญสำคัญเนี่ยถึง 7 เมืองด้วยกัน เป็นเมืองที่ใช้ในการรองรับความรู้ทางด้านศาสนา และความรู้ในด้านศาสตร์วิทยาอื่นๆ
ในขณะที่ดินแดนแห่งนี้มีความสุขสมบูรณ์ในทุกๆด้าน ทวีปมูกลับต้องพบกับภัยพินาศทางธรรมชาติที่ทำให้มูต้องหายไปจากผิวโลกในชั่วข้ามคืน จากการถอดความจากบทบันทึกได้พูดถึงเหตุการณ์การที่มูได้พบกับภัยพิบัติไว้ว่า ผืนดินไหวทวีปทั้งทวีปม้วนตัวราวกับคลื่นของมหาสมุทร แผ่นดินสั่นไหวสะท้านสะเทือนราวกับใบไม้ของต้นไม้ที่อยู่ท่ามกลางพายุ วิหารและพระราชวังพังราบลงสู่พื้นดิน อนุสาวรีย์และรูปปั้นคว่ำทลายลง เมืองหลายเมืองกลายเป็นกองซากของปรักหักพัง เมืองและสิ่งมีชีวิตถูกทำลายไปต่อหน้าต่อตา เสียงร้องไห้อันเจ็บปวดทรมานของผู้คนมากมายดังไปทั่วบริเวณ พวกเขาต่างหาที่หลบภัยตามวิหารและป้อมต่างๆ แต่ก็ต้องพบกับเปลวไฟและกลุ่มควัน ดวงอาทิตย์แสดงตัวที่ขอบฟ้าภายใต้กลุ่มควันที่ปกคลุมผืนแผ่นดิน ดวงอาทิตย์ช่างดุราวกับลูกไฟสีแดงดวงใหญ่ที่กำลังเผาผลาญด้วยความโกรธ เมื่อดวงอาทิตย์ได้ลับขอบฟ้าไปแล้ว ความมืดมิดจึงได้เข้าครอบงำ จะมีก็เพียงแต่แสงไฟที่มาจากแสงไฟวูบวาบของสายฟ้าอันดังกึกก้อง แผ่นดินผืนนี้ก็ถึงวาระที่จะจมดิ่งลงไปเรื่อยๆ ลงไปสู่ปากทางแห่งนรกหรือถังแห่งไฟ ขณะที่แผ่นดินที่แหลกสลายจมลงสู่ห้วงเหวแห่งไฟนั้น เปลวไฟได้ลุกล้อมรอบและหุ้มห่อแผ่นดินไว้ เปลวไฟกำลังทวงสิทธิ์กับเหยื่อของมัน ซึ่งก็คือดินแดนมู และประชากรของเธอกว่า 64 ล้านคนที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับไฟนี้ ขณะที่มูจมลงสู่อ่าวแห่งไฟนั้น พลังอำนาจอีกอย่างหนึ่งก็ได้ก้าวเข้ามาซ้ำเติม นั่นก็คือผืนน้ำกว่า 80 ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งเข้าถาโถมไปทั่วบริเวณ น้ำและไฟพบกันตรงบริเวณที่เคยเป็นศูนย์กลางของแผ่นดิน และที่ตรงนั้นเองที่เกิดการเดือดพล่าน มู ดินแดนมาตุภูมิของมนุษยชาติ ด้วยเมืองทั้งหลายที่น่าภาคภูมิใจ พร้อมด้วยวิหาร พระราชวัง ศาสตร์ และศิลป์ของเธอ ได้กลายเป็นภาพความฝันในอดีต ผืนน้ำอันกว้างใหญ่ทำหน้าที่ดังผ้าผืนใหญ่ที่ห่อหุ้มดินแดนไว้เบื้องล่าง ความหายนะของทวีปครั้งนี้เป็นก้าวแรกของการเสื่อมคลายของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ของอารยธรรมแรกของโลก เมื่อทวีปมูได้แตกแยกขาดสะบั้นและจมลง สันและยอดของแผ่นดินบางส่วนยังคงเหลืออยู่ให้เห็นเหนือผืนน้ำ นั่นทำให้เกิดเกาะและหมู่เกาะทั้งหลายแตกแยก และยังมีลักษณะขรุขระเป็นเหลี่ยมแหลม เนื่องจากพลังภูเขาไฟที่ได้เกิดขึ้นภายใต้หมู่เกาะเหล่านั้น หมู่เกาะเหล่านี้ได้รองรับมนุษยชาติที่หลบหนีจากดินแดนที่จมลงสู่พื้นน้ำ และได้เล่าขานเรื่องราวของมูผ่านรุ่นสู่รุ่น โดยมีอารยธรรมที่มีรากฐานมาจากอารยธรรมเดียวกันนั่นเอง
เรื่องราวของทวีปมูนี้นะครับยังคงเป็นที่ถกเถียงกันมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เนื่องจากความรู้ทางด้านธรณีวิทยาสมัยใหม่ที่มีการหักล้างข้อมูลแล้วก็ข้อสันนิษฐานเก่าๆ เขาบอกว่าพื้นที่ใหญ่ๆอย่างทวีปเนี่ยไม่สามารถจมลงสู่ใต้ท้องมหาสมุทรได้ แต่กระแสน้ำในมหาสมุทรเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างของพื้นที่ใหญ่ๆอย่างทวีปได้อย่างเช่นที่เคยเกิดขึ้นกับทวีปแพงจีอามาแล้ว แต่ถึงอย่างไรก็ตามกระบวนการทางธรณีวิทยาแบบนี้เนี่ยต้องอาศัยระยะเวลาในการเกิดที่ค่อนข้างยาวนานมากเป็นหลายๆสิบล้านปี และถึงแม้ว่าแผ่นทวีปทั้งทวีปเนี่ยจะจมลงสู่ใต้มหาสมุทรแต่ว่ากลับไม่มีใครสามารถหาร่องรอยของหินที่อยู่บนพื้นทวีปที่มันจมลงไปสู่ใต้มหาสมุทรได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ค่อนข้างจะซีเรียสแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นทางวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะครับเพื่อนๆเชื่อหรือเปล่าครับว่าทวีปมูเคยมีอยู่จริงหรือไม่จริง สามารถคอมเมนต์บอกเล่ากันได้ที่ด้านล่างนะครับผมและถ้าหากว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องนี้ในครั้งแรกเนี่ย The Dark File ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคลิกชมได้จาก playlist ด้านบนนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปถัดไปจะเป็นอะไรเนี่ยรับรองว่าน่าสนใจอีกเช่นเคยครับยังไงก็ขอให้เพื่อนๆติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนิกนะครับโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวนิกคงต้องขอลาไปก่อนละกันครับผมถ้ายังไงก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ